ระยองได้รับอิสรภาพนะครับในการถูกจองจำครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่ห้าขอ ก็เลยทีมข่าว Voice TV ขอโอกาสคุณแม่นะครับคุณแม่ยุพินมณีวงศ์ก็เป็นคุณแม่ของคุณไม้ระยองอย่างที่เคยนำเรียนถ้าท่านผู้ชมเห็นหรือใครเห็นก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเป็นมารดากับบุตรชายกันอ่า ดังนั้นก็ขออนุญาตคุณแม่เลยเนาะไม้นี่หลายรอบแล้วเข้าใจว่าอย่างนั้นแต่ว่า ประมาณ สี่ห้า ครั้งที่ได้เข้าออกเรือนจำครั้งล่าสุดนี่ประมาณอาทิตย์ อาทิตย์หนึ่ง เป็นยังไงบ้างครับเอาถามมันตอนล่าสุดก่อนนั่นแหละ
ได้ออกมาอาทิตย์เดียว
อ่าที่ได้ออกมา
ค่ะ และอัยการนัด
อืม
ก็คิดว่าจะได้กลับบ้าน ก็เลยโดนฝากขังต่อคดีของปอท ที่คุณแน่งน้อยแจ้ง ค่ะ
อืม
แล้วตั้งแต่นั้นมาก็ยาวเลย
อืม
หลายเดือนมากรอบนี้มาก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 กว่ารอบก่อน
อืม
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเพราะว่านี่แหละพอมันมากแล้วก็ระหว่างนี่แหละประมาณสี่เกือบห้าเดือน
ใช่
คบถาจะถามว่าชินก็คงไม่ชินนะเนาะแม้ว่าลูกเข้าออกหลายรอบ
ใช่ใช่
เป็นอยู่ยังไงบ้างครับสภาพหัวจิตหัวใจได้สื่อสารอะไรกับคุณไม้บ้างไหมในรอบสี่เดือนที่รอบนี้เนี่ยห้าเดือนเนี่ย
ก็ ถ้าถาม ด้วยความเป็นแม่ ก็ทุกข์อะค่ะ เพราะว่าในคุกไม่ใช่บ้านเรา มันไม่ได้มีความสุขสบายอะไรขนาดนั้น ในสิ่งที่ไม้ออกมาเคลื่อนไหว ไม้ก็ไม่ได้หวังว่าไม้มาติดคุก ไม้หวังว่าเป็นกระบอกเสียงพี่น้องเพื่อพี่น้องประชาชน ที่รัฐสวัสดิการเข้าไม่ถึง เพราะปกติแล้วไม้ก็จะทำเกี่ยวกับจิตอาสามาตลอดค่ะ แต่มาหนนี้ก็คือ ก็ไม่รู้ด้วยระบบอะไร คือที่โดนจับทั้งหมด มีแต่คนเห็นต่าง ใช่
ไม่มีทางทำใจได้อยู่แล้วปรับตัวไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ ใช่ แต่ถ้าถาม
ไม้ไม้ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะจะได้เข้ารอบนี้เพราะว่ามัน่ไม่ได้ถอนประกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยด้วยใช่ไหมครับ
ใช ใช่ไม่ได้ ไม่ได้ถอนประกัน ไม่ได้ผิดเงื่อนไข
อืม
แต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าทำไมต้องเข้าไปอยู่อีกตั้งเกือบห้าเดือนน่ะ
อืม
ห้าเดือนได้ แม่ก็ยังงงอยู่
วันนี้จะได้ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ดีใจมากค่ะ แต่ก็ยังไม่ที่สุด
อืม
คือห่วงห่วง ห่วงข้างใน ยังมีคนที่ยังเหลืออยู่ นึกถึงความรู้สึกของแม่ๆทุกคนที่ลูกยังอยู่ข้างในยังไม่ได้ออกมา ทุกคนรอ ทุกคนมีความหวังเหมือนแม่เหมือนกัน
กังวลอีกไหมหรือเราคาดการอีกไหมว่าไหมออกมาแล้วจะ จะ <laughs> จะออกมาเคลื่อนไหวหรือว่าจะต้องอะไรความเป็นตัวของไหมเองเป็นยังไงครับอ่าขออนุญาตคุณแม่อย่างนี้ดีกว่า
ถ้าถ้า
ตั้งแต่เป็นเด็กๆเข้ามาตั้งแต่นู่นแหละเขาเห็นว่าเพราะเขาทำกิจกรรมตั้งแต่มัธยมมปลาย
ใช่
ใช่ไหมครับ
ทำมาตั้งแต่เป็นเด็กชายมากกว่าตั้งแต่เล็กน้อยมาเรื่อยๆ
อืม
อ่า จนมา จนมาถึงจุดนี้ แต่ถ้าถามว่า เขาจะเคลื่อนไหวไหม ความคิดเขา เราไม่รู้ แต่คือว่าทุกสิ่งอย่างในการตัดสินใจ ไม่เคยยุ่งกับเขา แต่ตรงที่เราต้องออกมาตรงนี้ ด้วยหน้าที่ของความเป็นแม่ เราก็ต้องดู ต้องดูแลเขาใช่ไหมเออ
แม่เคยสื่อสารหลายครั้งเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าราชมัมหลายๆคนเพราะว่า ถ้าห้ามก็ไม่ได้ไม่ไม่ห้ามเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแม่แต่ว่า
ใช่
ถ้าอยากขอไม้ได้เนี่ยจะขออะไรไหมถ้าถ้าถ้าจะไม่ห้ามเขา ทำกิจกรรมแต่ว่า
ก็ ถ้าอันไหนมันเป็นการสุ่มเสี่ยงเกิน ก็ ก็จะขอ ก็ ก็จะบอกกับเขา แต่คือด้วยเหตุและผล คือจะไม่บังคับ อ่า ค่อยๆ ค่อยๆสื่อสารไปเรื่อยๆ ทีละเล็กทีละน้อย คือให้ ให้เขาได้เห็นว่า เออ ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าคุณที่คุณทำ ที่แม่ขอ ทำไมไม่เชื่อแม่ แล้วแม่จะเจออย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ คือเขาก็จะค่อยๆซึมซับ แต่ถ้าเราจะเป็นเหมือนแบบ หักด้ามพร้าด้วยเข่า ไม่ให้ทำนะ นู่นนี่นั่น ทำไม่ได้
คือคือนิสัยของเขาก็
ถ้าถ้า ใช่ใช่
อืม
เพราะเราเลี้ยงเขามาเรารู้ว่าเราจะสื่อสารกับเขายังไง แต่เราจะไปห้ามเลยว่าคุณอย่าทำนะ เราห้ามไม่ได้
เพราะไม้เป็นคนสุภาพแล้วก็
ใช่
อ่าเหมือนว่ามีเหตุมีผล
เขาก็มีอุดมการณ์ของเขา เขาก็มีความแบบ คิดเป็น เนาะ เขาก็โตแล้ว บรรลุนิติภาวะแล้ว แต่คือ ใน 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 ในด้านของกฎหมาย บรรลุนิติภาวะแล้ว
อืม
ดูแลตัวเองได้ คือว่าทำธุรกรรมทุกอย่างเองได้ แต่ในความเป็นแม่กับลูก ไม้ก็ยังเป็น เป็นลูกเล็กของแม่อยู่ดี
อืมเพราะไม้เป็นเป็นลูกคนเล็ก
เออ ใช่ เราก็มองเขาเป็นเด็กเล็กอยู่ดี เราก็ต้องคอยประคับประคองเขาอยู่ดี เออ
การ อยู่ในเรือนจำคุณแม่ <laughs> เป็นยังไงเห็นบอกคือทุกคนแหละนะ อ่าได้นอนหลับไม่เต็มอิ่มแหละอ่าสิ่งแรกๆเลยเนี่ยจะจะทำยังไงเห็นเพราะว่าเงื่อนไขหนึ่งที่ไม้ที่ศาลให้ประกันก็คือไม้ก็บอกว่าเออจะต้องมา ดูแลแม่ด้วยแหละไม่ใช่ว่าออก ใช่ไหมล่ะได้ประกันตัวหนึ่งในเงื่อนไขก็คือมาช่วยแม่ทำงานมาช่วยอะไรด้วย
ใช่ เพราะตอนนี้ศาลคิดถูกไง <chuckles> ที่ให้ไม้ออกอะ เพราะตอนนี้เราก็เริ่มความแบบว่าเรา เราเป็นแม่คนอะ ลูก ลูกเราอยู่อย่างนั้นน่ะ อ่า ถ้า ถ้าสมมุติว่า อ่า ไม้ไปก่อเหตุ ทำให้ใครตาย โอเค แม่ยอมรับ ยอมรับความจริงว่าอย่างนั้นนะคุณผิดแน่ คุณจะต้องเข้าไปอยู่ในนั้น แต่ในกรณีนี้ ในเกม ในแบบ รูปแบบของการเมือง สิทธิทุกอย่าง เขาควรจะทำได้ แต่ทีนี้ก็เขาต้องโดนขัง เออ แล้วเราอ่ะ เราเป็นแม่อะ เราก็นอนไม่หลับ เรา เรา เราทุกข์ไง ทีนี้ว่า มันก็เริ่มแบบ กินไม่ได้นอนไม่หลับ มันก็บั่นทอนกำลังเราลง เพราะเราก็อายุเยอะแล้ว ก็เลยบอกว่า ไม้ ถ้าคุณได้ออก คุณออกมาให้แม่พักได้หน่อยหนึ่งก็ยังดี ขอ ขอให้พักก่อน พักยกก่อน เออ
ให้อยู่กับกับแม่สักหน่อยเถอะ
ใช่ ใช่ เพราะว่า คนเราอะเนาะ อายุจนขนาดนี้แล้ว ก็ทุกวันนี้ก็ยังบอก พยายาม แม่พยายามหายใจไว้ เพราะว่าถ้าเกิดแม่เป็นอะไรตอนเนี้ย ไม้จะไม่ได้เผาแม่ ไม้จะบ้าไง เออ ถ้าเกิดว่า พยายามดูแลตัวเอง รอลูก นี่ขนาดว่าเรื่องจะไปฉีดวัคซีนเรื่องอะไรคือ บอกทำไมยังไม่ออกแม่ไม่ฉีด ถ้าแม่ไปฉีดแล้วถ้าเกิดมันอุบัติเหตุขึ้นมาถ้าแม่เป็นอะไรแล้วไม้จะทำยังไง เออ รอลูกก่อน แล้วทุกวันนี้เราพยายาม save ตัวเองเราจะไม่ออกไหน น้อย น้อย ทุกวันนี้เขาไม่ค่อยเห็นตามหน้าสื่อเพราะแม่ไม่ออก เออ ไม่ออกเลย แล้วไม้ก็บอกว่าไม่ให้แม่ออกไหน ไม่ต้องมาเยี่ยมเขา หรือว่าเวลาออกศาลบางทีก็แม่ไม่ต้องมา แม่คนเยอะเดี๋ยวแม่ไปติดโควิดอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็จะห้ามเรา แต่ถ้าถามว่าเขาต้องมาเรียกร้องไหมว่าแม่ต้องมาเยี่ยมนะ แม่ต้องมาดู แม่ต้องซื้อของมาให้ไหม ไม่เคยเรียกร้องตรงนี้กับแม่ แต่ด้วยหน้าที่ของเรา เราก็ต้องกับลูกอะใช่ไหม หน้าที่แม่มันไม่มีวันสิ้นสุดอะ มันลาออกไม่ได้อะ <laughs> มันก็ต้องจนกว่าจะหมดลมหายใจกันไปข้างนึงอะ เออ ก็ต้องดูแลเขาอะ <chuckles>
ถึงที่สุดก็คือว่าเอออยากขอได้ก็ขอขอให้แม่พักด้วยเพราะว่า
ใช่
ลูกลูกต่อสู้แม่ก็สู้ด้วยแหละใช่ไหมลูกอ่ยู่ในเรือนจำแม่อยู่ข้างนอกก็คงมันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่แล้วมั้งแม่กับลู่ก
ใช ใช ก็บอกกับเขาวันนั้นได้ออกศาลล่าสุดที่ศาลรัชดา
ครับ
บอกไม้ ไม้ก็จะห่วง แม่เป็นยังไง แม่ไม่ต้องไปทุกศาลก็ได้นะ แม่ไม่ต้องไปอะไรอย่างเงี้ย บอกไม้ ทุกวันเนี้ยไม่ใช่ว่าไม้อยู่ข้างใน แม่อยู่ข้างนอกนะลูก ทุกวันเนี้ยแม่กับไม้อะเดินไปด้วยกัน เออ ทำตรงไหนแม่จะทำให้ลูกได้ แม่ก็ไป ไปก็ไม่ได้อะไรหรอก แค่ว่าห่วงว่าวันนี้ลูกได้ออก ออกมาข้างนอก อยากให้ลูกกินอาหารดีๆ อืม ไปซื้ออาหารให้ลูก บางครั้งก็เจอลูกที่หลัง ต้องสั่งข้าวก่อน สั่งข้าว สั่งผลไม้แล้วแต่ของเรือนจำมีอะไรขายให้เรา เราก็ซื้อไอ้ของศาล เราก็ซื้อ ซื้อไว้ให้ลูกกิน เออ แค่นั้น
ไหมเออเดี๋ยวรบกวนเวลาแม่มากเกินไปเดี๋ยวสุดท้ายนะก็คือว่าอ่าไม้ก็กลายเป็นสถานะของแกนนำมวลชนคาดหวังมวลใช่ไหมคุณแม่ก็รู้อย่างเงี้ยเนาะสุดท้ายอ่ะฝากถึงมวลชนนั่นแหละมวลชนราษฎรทั้งหมดที่เขาเชื่อมั่นศรัทธาไหมแต่ว่าก็อยากให้เข้าใจในมิติแง่นี้ด้วยอ่าในฐานะแม่ของแกนนำราษฎร ฝากถึงราษฎรทั้งมวลหน่อยครับแม่
คำ คำ คำว่าแกนนำเนี่ย ยังไม่รู้เลยใคร ใครเขาเอามา <chuckles> เอามาตั้งให้ เพราะเขาก็บอกแล้วว่าทุกคนคือแกนนำ <chuckles> แต่ทีนี้ว่าที่แม่อยากขอบคุณ ขอบคุณทุกๆแรงใจ ขอบคุณพี่น้องมวลชนประชาธิปไตย ที่เคียงบ่าเคียงไหล ทำให้เรารู้ว่าเราไม่ได้สู้กันอยู่สองคนแม่ลูก ในภาวะที่ว่าคับขัน กรณีที่ว่าจะต้องถูกฝากขัง แม่ไม่เคยคิดเลยว่าจะมีคนไปยืน มีคนออกมาทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น ช่วยลูกเราข้างใน เห็นแล้วมันเป็นพลัง ก็แล้วก็ยังศรัทธามวลชนเหมือนเดิม จ้ะ ขอบคุณทุกคน ค่ะ
ครับรบกวนแม่เท่านี้นะครับ
ค่ะ
ครับท่าน